สวัสดีสวีเดน สวัสดีสวีเดน
สวัสดีอีกแล้ว
สวัสดีสวีเดน ถึงวันพันแล้วก็พัน
เป็นไงวะ มันทุกวัน
ขับรถเที่ยวเยี่ยวข้างทาง นี่ เยี่ยวไปหลายรอบแล้วยังไม่ถึงเลย
พันทุกวันน่ะ
ไปไหนเนี่ย ไปไหนกัน
เขายายเที่ยง
นี่แม่งจะเย็นแล้วยังไม่ถึงเลยยายเที่ยง
อืม
ถึงได้ไง เดี๋ยวก็เผาเนื้อ เดี๋ยวเซเว่น เดี๋ยวห้องน้ำเดี๋ยว
มึงช้า
พูดไม่พออีกแล้ว
กว่าจะเลิกงาน
พูดไม่พออีกแล้ว นิสัยไม่ดีจริงๆ นี่ครับ
ตอแหลเนี่ย
ขับรถกัน เย้ จอดรถแล้ว
ถึงแล้วนู่น
นี่
กลับกล้องได้ไหมของปัง
วันนี้ที่พักไม่ได้ครับกล้องก็ไม่ได้
อ้าวจริงเหรอทำไมวะ ไปดูบรรยากาศ
อันนี้ที่พักตอนแรกจะกางเต็นท์นะครับ
แต่ดูท่าทางว่าจะไม่รอดฝน
เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจ เพราะว่าดูนู่น
ดูมืดเลย
มืดเติบไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มืดเลย
นี่ พามาดู อันนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์เขานะ
เหมือนดาว ว่างนะทำเนี่ย
นี่ครับ ภูล้านดาว
นี่เขามีที่
แล้วเดี๋ยวเข้าไปรีวิวข้างในที่พักกันว่าเป็นไง แต่ว่านี่พามาดูวิวก่อน เขายายเที่ยง ลมเย็นมากเลยครับนี่พระอาทิตย์กำลังตกดิน สวยๆเลย โอเค เดี๋ยวผมไปเช็คอินก่อน เดี๋ยว รีวิวที่พักต่อ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักกัน ภูล้านดาวแคมป์รีสอร์ท วันธรรมดา 800 วันเสาร์อาทิตย์ 1,100 ณ ตอนนี้นะครับ นี่ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ ห้องนี้เพิ่งเสร็จใหม่ๆเอี่ยมๆเลย เพิ่งเสร็จเลยนะครับ มานี่ ห้องเพิ่งทำกันสดๆ เสร็จกันสดๆ พาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็กว้างอยู่ครับ ชักโครกนะ ห้องน้ำอาบน้ำเห็นวิวด้านนอกนะครับ ถ้าเป็นกลางวันก็น่าจะสวยอยู่ แต่บางห้องนี่เห็นวิวได้จากที่นอนเลยนะ นี่ ถ้าถ่ายออกมาจากห้องน้ำเก๋ๆครับ สวยอยู่ ครับ โอเคครับ ภูล้านดาวแคมป์รีสอร์ท
อะไร ไปไหนอะ
ไปไหน
ไม่จะพาไปขึ้นผาไอ้เที่ยง
นี่กังหันลมจิ๋ว
นู่นน่ะยักษ์อยู่ข้างบน
กังหันลมใหญ่อยู่ข้างหลังโน้นเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน
อ่ะอันนี้ต้นไม้บัง
ผายายเที่ยง ตอนนี้เรา
เดี๋ยวจะขึ้นผาเที่ยงก่อน
โน่นโน่นเห็นไหมสองแถว
จะไปปลูกป่าลอยฟ้า
เรารอสองแถวกันแป๊บนึง
ไปทำกิจกรรมก่อน
นี่ครับ ก็ค่าบัตรขึ้นน่าจะคนละ20มั้ง เพราะว่าเขาเขียนว่า20โอเค แต่ว่ามีปั่นจักรยานรอบด้วยนะ 40 บาทกับ 80 บาท โอเคครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน พาขึ้นไปดูดริปกาแฟปลูกป่าลอยฟ้า ผมบางเลย ผมสะบัด
ตากำลังไปเอาผ่าปิดจมูกผ่าที่จมูกขาด
คือสองแถว
ถึงแล้วถึงแล้ว
จับเวลานะครับมาตอนไหนก็ได้ ตอนกลับขึ้นกันไหนก็ได้ หมุนเวียนตลอด
ถึงแล้ว
เดินไม่ไกลถึงหน้าผาเดินไม่ไกล
เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันครับ นี่ สายเดินครับ สายเดินไม่เคยรอใคร ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วผายายเที่ยง โอ้ ครับ ตอนนี้เราก็รอ ถ่ายรูป
โต๊ะไหนโต๊ะนู้นอะที่ดริปกาแฟเหรอ
นี่ไง นี่จริงๆข้างบนนี้เขามีกิจกรรมนะครับ
อ๋อปลูกป่าเออ
แต่ว่าเราคงมาเช้าเกินไป <laughs> ขึ้นมาเช้าเกินไป
มันจะเป็นปลูกป่าลอยฟ้า มันจะเป็นพวกแบบต้นมะค่า เนี่ย
อัน
แต่ว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่
ปลูกป่าลอยฟ้าอันนี้
มาเช้าไปหน่อย
สงสัยเราขึ้นเช้าเกิน นี่แล้วเขาก็จะให้ยิงลงไปอย่างนี้โอ้
ยิงลงไปตรงหน้าผาลงไป
ยิงลงไปเลยครับแล้วก็มันจะ
ข้างล่าง แล้วก็มี มันจะมีไอ้นี่ด้วย ที่ดริปกาแฟ
ที่ดริปกาแฟไปพาไปดูคือมาเช้าเกินอะไรไม่เปิดเลยสักอย่างครับผม
ตรงนู้นไป ดริปกาแฟน่ารักด้วยนะ
นี่อันนี้ก็มีนะครับใครอยากรู้
เป็นเหมือนแบบ
อะไรก็มีอยู่แผนที่ทุกอย่างนี่สถิติการปลูกป่า นี่ ที่ตรงนี้ครับ กาแฟดริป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 
เศษซากอารยธรรม
เนี่ยพอดีเขายังไม่มาเลย
จะเป็นที่ดริปเป็นชุดๆอย่างเงี้ย
โอเค
ชุดละ50 บาท แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่มาอีกเหมือนกัน
โอเค ครับผม
มาเร็วไปหน่อย
ไว้ถ้า มีโอกาสอาจจะได้มาใหม่